สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็น พระผงหลวงปู่หมุน รุ่นรวยหมุนดวง ออกเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปี หกหนึ่ง นะคะ มยนะคะ เขาเขียนว่ามย น่าจะเป็นมิถุนายนนะคะ เพราะไม่มีสระเอด้วย ไม่รู้ว่าเมยอหรือมิยอนะคะ ก็ตามหน้ากล่องเลย ด้านหลังก็จะเป็นปูหมุนนะคะ หลังกล่อง องค์พระก็เป็นพระผงสีขาวนะคะ จริงๆรุ่นนี้อิ่มเคยปล่อยไปแล้วหลายองค์นะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็หมดไปแล้วนะคะ สำหรับองค์นี้ก็เป็นองค์ใหม่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ดวงเศรษฐีมหาลาภค่ะ ออกที่วัดป่าหนองหล่มค่ะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ